ธีการผสมเกสรต้นมะเขือใครที่ว่าปลูกต้นมะเขือโดยเฉพาะแมงบอนที่ว่าเฮ็ดเป็นเรือนโฮมเนาะเวลามันเป็นดอกแล้วแล้วมันจะหล่นออกไปเนาะเป็นดอกแต่บ่ติดบ่ติดลูกแล้วก็หล่นสาเหตุมันเกิดจากอ่าการที่เราปลูกต้นมะเขืออยู่บนโฮมจังซี่เนาะมันจะบ่มีแมงไม้เข้ามาตอมพวกเกสร อ่าดอกไม้นี่เนาะ คือตัวแมงไม้นะมันจะเป็นตัวช่วยผสมเกสรให้มันสามารถเป็นลูกได้เนาะโดยถ้าว่าเราปลูกในที่โฮมจังซี่เนาะอ่าบ่มีแมงไม้เข้ามาเขาก็ต้องมาช่วยมันผสมต้องมาช่วยมันเนาะผสมเกสรก็คือซอกเนี่ยก็ได้ซอกฝอยอ่อนๆแต่ว่าเอาขนไก่จังซี่ก็ได้เนาะเคลียร์มันดอกอันน่ะเหลืองๆนี่ พวกฝุ่นเกสรเนาะเคลียร์เคลียร์ลงมามันจะมีสังเกตจะมีอ่าแกนกลางออกมานี่เราก็เคลียร์มาใส่จังซี่เนาะเคลียร์เอามาเฮ็ดจังซี่เนาะสองสามมื้อมื้อละครั้งเนาะ คือเขาเฮ็ดแบบนี้นะก็เพื่อว่าทดแทนการมาของพวกแมงไม้เนาะแมงไม้เวลามันมาตอมมันก็จะจับมันก็จะมาเกาะจับจังซี่เนาะมันก็เดินไปเดินมาแล้วก็มันก็ส่วนผสมเกสรให้เรานั่นเองเนาะ อันนี้คือลูกที่เป็นมาแล้วเนาะ และดอกดอกแบบตัวนี้เนาะคือดอกนี้มันจะเป็นดอกผู้ดอกผู้เขาสังเกตมันจะออกสู่จังซี่เนาะก้านมันจะน้อยแล้วก็ทางในมันจะบ่มีอ่าทางในมันจะบ่มีแกนกลางนะจะบ่มีแกน เห็นแจ้ง จะเป็นจังซี่ทื่อๆจังซี่เนาะ เป็นจังซี่เนาะ อ่าตอนนี้กำลังเป็นดอกเนาะ กำลังเริ่ม อ่า ตอนนี้อ่า โอเคอันนี้ผสมไปแล้วเนาะผสม มาถูจังซี่เนาะ เฮ็ดหน้าที่แทนพวกแมงไม้ อ่าตัวนี้มันติดแล้วเนาะคือดอกมันเนาะเป็นจังซี่เวลาดอกตัวนี้มันหล่นออกไปตัวดอกเนี่ยมันหล่นก็จะเหลือแต่แต่แต่ก้านมันกับแกนตัวนี้แกนตัวนี้มันจะค่อยๆกลายเป็นลูกจังซี่เนาะ อันนี้คือลูกนะ อ่า โอเค อันนี้ผสมเกสรให้มันให้มันติด เก็บแบบนี้ทุกประมาณสามวันเนาะแล้วมันมันเวลาแห้งถ้ามาสังเกตถ้าว่าดอกแห้งแต่ว่าก้านมันบ่แห้งก็ถือว่าติดแต่ถ้าว่ามันแห้งดอกดอกก็แห้งก้านตัวนี้ก็แห้งแสดงว่ามันมันบ่ติดแล้ว มันจะหล่นเป็นกันหมดแล้ว อันนี้คือวิธีผสมเนาะ